มันสัญญาก่อนดูเลขเด็ดใครดูจนจบคลิปขอให้ผู้นั้นถูกหวยมีโชคมีลาบซาชุหากใครดูไม่จบคลิปไม่ถูกหวยไม่รู้ด้วยนะ ไวยก็ให้สงบัตนะทุกคู่รัรวยวใครที่ดูแมีจัดให้ขอให้ทุกคด้วยกันนขอให้